ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พอดีหายไปนานเลยช่วงนี้เพิ่งกลับมาได้นะครับ ก็ติดภารกิจหลายอย่างแล้วก็เพิ่งจะสูญเสียคุณแม่ไปก็เลยไม่ได้ทำคลิปต่อเนื่องครับ อันนี้เป็นเหรียญที่เพิ่งได้มา เป็นเหรียญห้านะฮะ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะ เป็นเหรียญครุฑตรงนะฮะ ก็พอดีมีรุ่นน้องเขามาให้ดูแล้วก็ก็เลยขอเก็บไว้ ส่วนราคาเท่าไหร่นั้นผม ไม่มีคำตอบให้นะครับ เพราะว่าผมชอบเก็บสะสม ก็มาให้ดูกันทุกท่านนะฮะ นี่เป็นเหรียญห้า ก็หายากพอสมควรครับ